สำหรับใครสนใจเติมเกม fc Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatbaนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยมาครับวันนี้แต้มถึงแล้ว สามหมื่นสี่พัน แต้มเลยทีเดียวนะครับ มา เราอยากเปิดมานานละหนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยห้าเน้นใช้งานนะขายไม่ได้นะครับ ก็มันจะมีอันอีกอันนึงนะเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยห้านะฮะใช้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต้มแต่เป็นแบบสามวันนะอันนี้ก็จะคละตำแหน่งกันไปนะครับส่วนอันนี้นะฮะใครยังไม่มารับมารับได้เลยเลือกได้อย่างเดียวนะครับเอาที่คุ้มนะฮะถ้าใครหามัดเครับมัดเคไปเลยใครหาเพชรแดงเอาเพชรแดงไปเอาสิบล้านไปเนาะเนาะไม่ต้องลุ้นนักเตะนะครับส่วนเอาแต้มเนี่ยเอามาเสริมมาเปิด สามหมื่น แต้มได้อ่าอันนี้ก็ลองมาดูนะฮะหน้าหนาวแจกกันรัวๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะขอร้อยห้าไป ร้อยห้าไปใช่เลยกดไลค์ใช่เลยมาเลยจังหวะนี้ ยังไงครับร้อยห้าร้อยสามร้อยสามร้อยสองโอ้โห อาร์ เอ็ม ว่ะ ซี บี ว่ะชาลีบาว่ะ อาร์ เอ็ม โอ โอ ชา เค เอ ชา ซี บี เหรอ ซี บี ซี บี ก็ได้นะนิโควิลเลียม แอล ดับเบิลยู ร้อยสาม อืมถ้าเอาไปแทน เอาไปแทนนิโควิลเลียมที่ผมขายได้ก็ดีนะค่อยไปซื้อกองหลังดีกว่าไป เพราะว่ามันเล่น แอล เอ็ม ได้นะนิโควิลเลียมเพราะว่าผมเล่นอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคแต้มเราหมดแล้ว รับก่อน เดี๋ยวผมขอรับนักเตะแล้วก็เราไปดูกันนะครับ มามามีจอดับนิดนึงจอดับนิดนึง แต่ไม่มีปัญหาครับกลับมาแล้วฮะ สวยๆครับ แอล ดับเบิลยู นะ นิโควิลเลียมนะฮะ โอเค แต่ประเด็นว่าเราไม่มีมัดเคนนี่ไงเรามีอยู่แล้ว เรามีอยู่แล้วนะฮะเม็ดแดงเราจะเอาไปขายนะ เนี่ยมันเล่น แอล เอ็ม ได้ แต่เราต้องรออัพเม็ดนิดนึงอ่า เล่นได้ไหมวะ เล่นได้ดิ เออเล่นได้ แต่ต้องอัพเม็ดก่อนเราไม่มีมัดเคนะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์เยอะๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย